สวัสดีครับ พบกับช่อง IDEA Family TV นะครับ กับคุณพ่อชอบทำกับข้าวด้วยกระทะเหล็กอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนู หมูผัดพริกไทยดำนะครับ หมูผัดพริกไทยดำ ก็เป็นเมนูที่ มีเสน่ห์อีกเมนูนึงนะครับ ก็คือสีสันนะครับ สีสันและก็รสชาติ ความหอมนะครับ ความหอมอร่อยนะครับ ของเมนูนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับก็ช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนก็ หากับข้าวทำนะครับ เก็บไว้ดูเป็น ที่ระลึก <laughs> ครับ เริ่มด้วยนะครับ น้ำมันนะครับ ครึ่งถ้วยตวงนะครับ น้ำมันครึ่งถ้วยตวงนะครับ ก็เดี๋ยวกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเมนูทำไม่ยากนะครับ ผัดพริกไทยดำแล้วก็มีผักที่ ให้คุณประโยชน์กับ ร่างกายของเราด้วยนะครับ ส่วนกระเทียมก็ใช้ประมาณ 2-3 กลีบนะครับ เป็นกลีบใหญ่หน่อยนะครับ ก็ผัดให้กระเทียมหอมเหลืองนะฮะ ก็พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วเนี่ย ก็ใส่หมูนะครับ หมูหั่นเป็นชิ้นพอคำขนาด 200 กรัมนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้หมูสันในนะครับ หมูสันใน ก็ให้รสชาติที่ หอมอร่อยนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วก็ผัดหมูนี่ผัด ให้กลิ่นควันหรือว่ากลิ่นกระเทียมเนี่ยมันเข้าไปในหมูนะครับ ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ให้เนื้อหมูมันสุกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สำคัญมากนะครับ เพราะว่าผัดด้วยกระทะเหล็กเนี่ย จะทำให้เนื้อหมูเนี่ยมันหอมเลยนะครับ หอมกลิ่นควันนิดๆหน่อยๆนะครับ เหมือนคล้ายๆกับกลิ่นลมควันนะครับ ก็ทำให้สีสันนะครับ หรือว่าทำให้รสชาติเพิ่มความอร่อยนะครับ เพิ่มความ อยากรับประทานขึ้นนะครับ นี่ผัดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพริกไทยบดนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ สีสันก็เริ่มมาแล้วนะครับ พริกไทยก็ ผัดไปเรื่อยๆก็จะเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่ก็แบ่งครึ่งลูกนะครับ แล้วก็หั่นครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกหยวกนะครับ พริกหยวกก็หั่นครึ่งลูกนะครับ ผมเอามา3สีนะครับ หั่นครึ่งลูก ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับ 2 ช้อนชา ครับ แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็จะเป็นน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยก็ใช้ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนี้ก็เราก็ผัดให้มันเข้ากันนะครับ ให้เครื่องปรุงทุกอย่าง เข้ากันทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็สังเกตได้ว่าจะเริ่มหอมมากๆเลยนะครับ กับเครื่องปรุงทุกอย่างที่อยู่ในกระทะเหล็กนะครับ สุดท้ายก็ตบท้ายด้วยนะครับ ขึ้นช่ายหั่นนะครับ ประมาณ 2-3 ต้นนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความหอมขึ้นมาอีกนะครับ ทีนี้กลิ่นมันก็จะให้ความหอมของขึ้นช่ายแล้วก็พริกไทยนะครับ แล้วก็กลิ่น ลมควันคล้ายๆลมควันของกระทะเหล็กนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนู หมูผัดพริกไทยดำนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็น่ารับประทานมากเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเมนูที่เราได้กินผักอีกหนึ่งเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นช่าย พริกหยวกและก็หอมใหญ่นะครับ ที่ใส่ลงไปนะครับ ก็ถือว่าได้กินผักไปด้วยในตัวนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ น่ารับประทานเลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ สีสันสวยงาม โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยนะครับ เดี๋ยวชิมพริกด้วยครับ พริกแล้วก็หอมใหญ่นิดนึง พริกหยวกนะครับ พริกหยวก พริกหยวกนี่ก็ รสชาติก็จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ อร่อยมากครับ จริง <laughs> หอมเครื่องแบบเครื่องที่ใส่ลงไปครับ ไม่ว่าจะเป็น พริกไทยและก็ขึ้นช่ายนะครับ มีความหอมมากๆครับ ถือว่ารสชาติโอเคเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เมนูนี้นะครับ ขอฝากไว้เลยครับ รสชาติโอเคเลยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ